ค่ะ วันนี้หนูก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเข้าร่วมโครงการอบรมจิตอาสานี้ค่ะ แล้วก็หนูก็เป็นแค่ชาวเขากลุ่มเล็กๆที่ได้รับโอกาสจากพระองค์ค่ะ ได้รับการศึกษาที่ดีค่ะ เพราะว่า แต่ก่อนค่ะ เขาจะชอบพูดว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่เก้า สวรรคตแล้ว รัชกาลที่สิบจะไม่ชอบคนม้งแล้วก็จะประหารชีวิตคนม้ง ไล่ชีวิต ไล่พวกหนูออกจากประเทศ หนูกลัวมากเลยค่ะ หนูกลัวว่า จะไม่มีประเทศอยู่ จะไม่มีที่เรียนหนังสือ แต่ เวลาผ่านไปพวกหนูก็ยังอยู่ดีมีสุข แล้วก็ยังมีแผ่นดินให้อยู่ค่ะ แล้วก็ หนูก็ขอสัญญาค่ะว่าหนูจะเป็นเด็กดี หนูจะตั้งใจเรียน หนูจะนำความรู้ที่ หนูได้รับแล้วก็โอกาสดีๆที่หนูได้รับไป ส่งต่อให้กับรุ่นน้องที่หมู่บ้าน หนูอยากจะเป็นครูค่ะ เพราะว่าหนูอยากไปพัฒนาหมู่บ้านตัวเอง
ชาติใดอยู่ตรงไหนเราก็มีความเป็นคนไทยเป็นส่วนหนึ่งครอบครัวไม่เหมือนบ้าน เมืองอื่นๆที่เขา ไปคิดว่าใครเป็น ชาตินู้นชาตินี้เป็นชนกลุ่มนี้กลุ่มนั้นไม่มีหนูไม่ต้องกลัว ไม่มีใคร คิดว่าหนูเป็นอื่นแล้วก็หนูก็ไม่ได้เป็นอื่นด้วยหนูเป็นคนไทย เป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังของชาติบ้านเมือง แล้วก็ การที่จะ ไปพัฒนา บ้านของเรา ถิ่นของเราให้ดีก็ต้องนำความรู้ นำความเข้าใจไปใช้ให้เป็นประโยชน์จริงไหมล่ะก็ขอให้สบายใจได้
ขอพระราชทานพระบรมราชานุ